มาเปิดประเด็นค่ะ3กีบเสียงแตกไม่เอาด้วยปลดแอกบุกวังเริ่มตั้งข้อสงสัยผู้อยู่เบื้องหลังต้องการล่อประชาชนไปตายหรือไม่ เรียกได้ว่านะคะขณะนี้ก็มีการปลุกปั่นกันอย่างหนักหน่วงรุนแรงสำหรับเพจเยาวชนปลดแอกค่ะที่ก็มีการยั่วยุให้เกิดการชุมนุมในเขตพระราชฐานโดยโพสต์ล่าสุดค่ะของเยาวชนปลดแอกก็ได้มีการปลุกระดมการชุมนุมในวันที่ 7 สิงหาโดยโยงไปที่วันเสียงปืนแตกรวมทั้งยังมีการทิ้งท้ายข้อความว่า No gods no kings only humans ซึ่งก็แปลตรงตัวค่ะก็คือไม่มีพระเจ้าไม่มีกษัตริย์มีแค่มนุษย์ก็ทำให้ชัดเจนค่ะว่าปลดแอกนั้นมีแนวคิดล้มล้างสถาบันแต่ก็มีหลายกระแสข่าวหลุดออกมาค่ะว่าการปลุกปั่นในครั้งนี้ของเยาวชนปลดแอกเป็นแกงหม้อใหญ่เป็นการปลุกปั่นที่เรียกว่าต้องการหลอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะอาจจะต้องการที่อยากจะให้มีการเปลี่ยนแผนการชุมนุมก่อนเวลาชุมนุมก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่งกระแสแบบนี้ก็มีการหลุดออกมาเนื่องจากว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานั้น ได้มีการหยั่งเสียงของผู้สนับสนุนการชุมนุมแล้วซึ่งส่วนใหญ่ก็ออกมาไม่เห็นด้วยกับการบุกเขตพระราชวังเพราะหลายคนค่ะก็เชื่อว่ามีความเสี่ยงสูงเพราะคิดไว้แล้วว่าจะมีการปะทะอย่างแน่นอนและคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือคนที่เข้าร่วมการชุมนุมค่ะส่วนทางด้านของแกนนำคาดว่าไม่มีใครมาอย่างแน่นอนเนื่องจากได้ประกาศชัดว่าจะไม่มีการปราศัยใดๆทั้งนี้ค่ะหลังจากที่ทางด้านของเยาวชนปลดแอกได้มีการโพสต์เชิญชวนการชุมนุมในวันที่ 7 สิงหาก็มีแนวร่วมจำนวนมากค่ะมาแสดงความคิดเห็นว่าให้มีการเปลี่ยนแผนใหม่ให้ใช้สติมากกว่านี้บางคนก็มองว่าการชุมนุมบุกเขตพระราชวังเพื่อหวังให้ได้ภาพประชาชนปะทะเจ้าหน้าที่หรือร้ายแรงถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตก็เป็นได้ซึ่งคอมเมนต์ค่ะบางส่วนก็มีการคอมเมนต์เข้ามาว่า ไม่สนับสนุนม็อบครั้งนี้ค่ะการไปเขตนั้นสามารถใช้กระสุนจริงได้แอดจะล่อให้คนไปตายหรอคะในทวิตเตอร์ก็เตือนกันเยอะมากสเปซก็เตือนยกเลิกม็อบวันที่ 7 เถอะค่ะ และอีกคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าผมว่าอย่าไปดีกว่าเขตพระราชวังมันอันตรายกับมวลชนพี่น้องเราจะเจ็บกันแล้วก็โดนจับพร้อมวางแผนกันให้รอบคอบก่อนที่จะออกศึกเพราะรอบนี้พวกควบคุมฝูงชนเอาจริงถ้าเราไปมือเปล่าสู้พวกตำรวจไม่ได้แน่นอน และอีกคอมเมนต์ค่ะก็ยังบอกอีกว่ามันได้ไม่คุ้มเสียนะสำหรับใครที่จะไปเขตวังใช้กระสุนจริงได้ระเบิดได้จริงทางออกมีหลายทางครับอยากให้ทุกคนมีสติกว่านี้เกิดการสูญเสียขึ้นมาใครรับผิดชอบเป็นห่วงตัวเองด้วยนะครับทุกคนได้ไม่คุ้มเสีย และอีกคอมเมนต์ค่ะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของผู้ร่วมชุมนุมขอให้แกนนำกลับไปพิจารณาใหม่ด้วยมันเสี่ยงกับผู้ชุมนุมมากเกินไปและไม่มีแผนรองรับอะไรเลยขอให้ระมัดระวังกันด้วย
มาเปิดประเด็นกันค่ะคุณผู้ชม ไม่เหลือใครแล้วค่ะ อดีตสสเพื่อไทยและแกนนำคนเสื้อแดงปากน้ำประกาศลั่นขอเทม็อบ 7 สิงหาค่ะ จากเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่จะมีประกาศยุติการชุมนุมคาร์ม็อบเนี่ยทางด้านของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำนปช.ได้ประกาศว่าจะจัดอีกครั้งในวันที่ 7 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่ม็อบคณะราษฎรและก็ปลดแอกเนี่ยได้นัดรวมตัวเช่นกันค่ะแต่ในวันดังกล่าวก็ยังไม่ได้ประกาศว่าจะไปที่ไหนอย่างไรนะคะ ต่อมาในช่วงวันที่ 3 สิงหาคมค่ะ ทางด้านของเพจ Facebook เยาวชนปลดแอกนะคะ ได้โพสต์ข้อความปลุกระดมม็อบในวันเสาร์ที่ 7 สิงหาคมนี้ โดยมีการนัดบุกพระบรมมหาราชวังพร้อมกับโพสต์ข้อความว่า อย่าปล่อยให้พวกมันเสวยสุขบนความทุกข์ของพวกเรา 7 สิงหานี้เวลา 14 นาฬิกา พบกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เคลื่อนพลไปพระบรมมหาราชวัง ไปทุบบ้านเจ้าของหมากันซึ่งจากข้อความดังกล่าวนั้นก็ทำให้กลุ่มแนวร่วมต่างๆนะคะ เริ่มเกิดความหวาดกลัว เพราะการนัดหมายแบบนี้ค่อนข้างที่จะล่อแหลม และผิดกฎหมายอย่างชัดเจนค่ะทำให้ในวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานั้น ทางด้านของนายณัฐวุฒิได้เปิดเผยผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะ ต่อกรณีที่กลุ่มเยาวชนปลดแอกเนี่ยได้ประกาศเป้าหมายเคลื่อนไหววันที่ 7 สิงหาคมนี้ เพื่อไปยังพื้นที่ของพระบรมมหาราชวังว่ารู้สึกห่วงใยต่อเป้าหมายของกลุ่มเยาวชนที่มีกิจกรรมในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ อย่างไรก็ดีความห่วงใยของตนนั้นมาจากความรักและความปรารถนาดี ไม่ต้องการก้าวก่ายหรือแทรกแซงหรือว่าชี้นำ พร้อมทั้งได้พูดชัดเจนว่าการนัดหมายวันที่ 7 สิงหาคมนี้คงจะไม่ไปร่วมกิจกรรมค่ะ ต่อมาทางด้านของเพจสมุทรสงครามปลดแอกนะคะ ซึ่งเป็นเพจของแนวร่วมกลุ่มเยาวชนปลดแอกก็ได้ประกาศยกเลิกกิจกรรมเคลื่อนขบวนสมทบม็อบ 7 สิงหาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยเช่นกันนะคะ ล่าสุดวันนี้ค่ะทางด้านของนายวรชัยเหมะ อดีตสสสมุทรปราการนะคะพรรคเพื่อไทยและแกนนำคนเสื้อแดงให้สัมภาษณ์จากกรณีเคยประกาศรวมตัวคาร์ม็อบเพื่อชุมนุมร่วมกับแนวร่วมกลุ่มต่างๆในวันพรุ่งนี้นะคะว่า เนื่องจากการชุมนุมวันที่ 7 สิงหาคมไม่ได้ดำเนินการในรูปแบบของคาร์ม็อบทราบมาว่าการเคลื่อนขบวนคาร์ม็อบจากทั้งกลุ่มของนายสมบัติและนายณัฐวุฒิใสยเกื้อยังไม่เกิดขึ้นวันที่ 7 สิงหาคมหากดำเนินการเรื่องดังกล่าวจะมีคาร์ม็อบเพียงสายเดียวจากสมุทรปราการจะไม่สามารถแสดงพลังได้เต็มที่อยากให้การเคลื่อนขบวนคาร์ม็อบเกิดขึ้นหลายสายพร้อมกันเพื่อให้เห็นถึงพลังประชาชนที่ต้องการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะดังนั้นจึงขอเลื่อนการเคลื่อนขบวนคาร์ม็อบจากสมุทรปราการออกไปก่อนและจะประสานงานกับคาร์ม็อบสายต่างๆเพื่อรวมพลังการขับไล่พลเอกประยุทธ์ในคราวเดียวกันต่อไปเรียกได้ว่าใกล้ถึงวันที่กลุ่มปลดแอกนัดหมายกันบุกเขตพระราชวังก็ทำให้แนวร่วมการชุมนุมเกือบทั้งหมดนะคะเริ่มทยอยถอนตัวเพราะมองเห็นถึงสัญญาณอันตรายและที่สำคัญนะคะก็มีความผิดร้ายแรงตามกฎหมายอีกด้วยล่ะค่ะ เยาวชนปลดแอกนะคะรับแล้วปฏิวัติอย่างฝรั่งเศสพบข้อความปลุกปั่นล่าสุดมาจากสมศักดิ์เจียมค่ะจากที่ทางเยาวชนปลดแอกนะคะได้นัดชุมนุม 7 สิงหาคมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อนเคลื่อนไปพระบรมมหาราชวังและยอมรับว่าเพื่อปฏิวัติประชาชนจากตัวอย่างฝรั่งเศสราวกับรับลูกมาจากปิยบุตรแสงกนกกุลทั้งยังมีข้อความล่าสุดเกี่ยวกับสถาบันที่คลับคล้ายคลับคลาประโยคหนึ่งของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะล่าสุดวันนี้ค่ะทางเพจ Facebook เยาวชนปลดแอกนะคะได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงการนัดชุมนุมในวันพรุ่งนี้อีกครั้งว่าความโกรธแค้นของผู้ถูกกดขี่คือหนึ่งในเหตุผลหลักที่พวกเราต้องออกมาเคลื่อนไหววันที่ 7 สิงหาคมเราไม่อาจรอช้าคำนวณฤกษ์ยามท่ามกลางวิกฤตเช่นนี้ได้การปฏิวัติโดยประชาชนหลายที่ทั่วโลกเช่นฝรั่งเศสรัสเซียก็ไม่ต้องรอแม่หมอพ่อพระมาวางศิลาอันใดขอแค่มีความกล้าหาญและศรัทธาในพลังประชาชนด้วยกันก็พอแม้แต่วันที่ 7 สิงหาคม 2508 หรือวันเสียงปืนแตกที่กองทัพประชาชนแห่งคอมมิวนิสต์จับอาวุธสู้กับรัฐไทยเป็นครั้งแรกซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากในสมัยนั้นประชาชนหาได้รอฤกษ์ยามแต่ออกมาต่อสู้เพราะต้องการสร้างสังคมใหม่ด้วยตัวเองการประท้วงทุกครั้งมีความเสี่ยงทั้งคนไปม็อบคนจัดม็อบคนม็อบหน้าคอมเราล้วนแต่แบกความเสี่ยงทั้งในด้านกฎหมายในด้านถูกคุกคามในด้านของความสัมพันธ์ครอบครัวและอื่นๆอีกมากเราเคารพเส้นความเสี่ยงของทุกคนที่มีไม่เท่ากันเราขอยืนยันว่าการชุมนุมคือสิทธิอันชอบธรรมรัฐไม่มีสิทธิปราบปรามหรือใช้ความรุนแรงใดๆกับประชาชนไม่ว่าประชาชนจะชุมนุมในสถานที่ใดหรือด้วยวิธีใด จะสันติวิธีหรือจะยกระดับ ประชาชนแทบไม่มีทางครอบครองอาวุธเหนือรัฐได้ เพราะรัฐผูกขาดอาวุธรุนแรงทั้งปวง ความรุนแรงล้วนมาจากรัฐเสมอ ในทุกวินาทีมีคนยากจนขึ้นทุกวัน ชีวิตไม่มั่นคงมากขึ้นทุกวัน ความเหลื่อมล้ำพุ่งสูงขึ้นทุกวัน คนติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน ระบบสาธารณสุขล้มเหลวขึ้นทุกวัน ผู้ติดเชื้อสะสมเกินครึ่งล้าน เรากำลังหมดสิ้นซึ่งทุกอย่างและไม่อาจรอช้าได้ ในยามที่เรายังมีกำลังต่อสู้ก็ขอสู้ต่อไป การชุมนุมอาจมีข้อจำกัดในตัวเอง และประชาชนไม่ได้มีตำแหน่งเข้าถึงอำนาจรัฐ และการชุมนุมก็อาจไม่ใช่คำตอบเดียวของการไปถึงประชาธิปไตย แต่กระนั้นก็ไม่มีประชาธิปไตยใดขาดการชุมนุมของประชาชนได้ ในห้วงเวลาของการชุมนุมมันคือชั่วขณะสั้นๆ ที่เราได้สัมผัสถึงสังคมประชาธิปไตย ต่อให้ดวงชะตาจะกำหนดให้เราพ่ายแพ้ เราก็ขอไม่ยอมก้มหัว และจะต่อสู้สุดตัวเพื่อเปลี่ยนแปลงมัน No God No King Only Humans ประชาชนจะลิขิตดวงชะตาของตัวเอง ประชาชนจะสร้างประวัติศาสตร์ของตัวเอง ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน กระนั้นเองค่ะทางทีมข่าว The Truth นะคะ ก็ได้ตรวจสอบถึงประโยคที่ว่า No God No King Only Humans อันแปลความหมายได้ในทำนองว่า ไม่มีพระเจ้าไม่มีกษัตริย์ มีแต่มนุษย์ และก็ได้พบความน่าสนใจเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของม็อบกับบุคคลอื่นๆค่ะ อย่างนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ผู้ต้องหาหลบหนีคดีตามความผิดมาตรา 112 และอดีตอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความข้างต้นลงในทวิตเตอร์สมศักดิ์เจียม เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ว่า No God No King Only Human นอกจากนี้ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ทางทีมข่าว The Truth นะคะ ก็ยังสืบค้นลงไปอีกว่า ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ได้มีกิจกรรมม็อบกลุ่มใดที่ไหน อันเป็นที่มาของโพสต์นายสมศักดิ์ และก็พบคำตอบเขาว่า เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 เวลาประมาณ 17:30 น.ที่ลานสกายวอล์กแยกปทุมวันค่ะ ได้มีการรวมตัวจัดกิจกรรม รวมพลคนไม่มีจะกิน ตีหม้อไล่เผด็จการ ที่กลุ่มราษฎรนะคะ ได้นัดระดมพลหลังศาลฝากขัง 4 แกนนำคณะราษฎร จากเหตุชุมนุมที่สนามหลวงเมื่อปลายปี 2563 และสุดท้ายกับประโยคไม่มีพระเจ้าไม่มีกษัตริย์ มีแต่มนุษย์ก็ทำให้ทางทีมข่าว The Truth นะคะ รู้สึกคุ้นหูคุ้นตาว่ามีใครเนี่ยเคยกล่าวถ้อยความในทำนองนี้ หรือว่าคล้ายๆกันแบบนี้หรือไม่ค่ะ ซึ่งก็ไม่พบนะคะ เพียงเจอแค่ว่าเมื่อช่วงกลางปี 2560 นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่มีตำแหน่งปัจจุบันก็คือประธานคณะก้าวหน้านะคะ ได้โพสต์ข้อความบางช่วงที่น่าสนใจ และเป็นคำถามชวนตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับจุดยืนอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ว่า ไม่ต้องหมอบกราบพระเจ้าองค์ไหนหรือบริจาคเงินให้ผู้วิเศษองค์ใดอนาคตของความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไทยอยู่ที่ความก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก่อนจะสาธยายถึงที่ตั้งของโรงงานผลิตตัวถังรถยนต์แห่งใหม่ของกลุ่มไทยซัมมิตในรัฐเคนตักกี้ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ มาเปิดประเด็นกันค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ชัยยันถอดรหัสม็อบบุกวัง ขณะที่ทางปิยบุตรอยู่ฝรั่งเศส เจ้าตัวเนี่ยถึงกับสติหลุดค่ะ ลั่นจะอะไรกับกูนักหนาเลิกนับถือค่ะ จากที่ทางกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะคะ ได้ประกาศนัดชุมนุมใหญ่ในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ โดยมีกลุ่มที่เป็นแนวร่วมของม็อบ 7 สิงหาได้แก่ คณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย ขบวนการริมสระ เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย กลุ่มทะลุฟ้า เยาวชนปลดแอก ศาลายาเพื่อประชาธิปไตย สหภาพคนทำงาน Supporter Thailand ค่ะ ต่อมาทางด้านของศาสตราจารย์ดร.ชัยยันชัยพรนะคะ แห่งภาควิชาการปกครอง คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัวนะคะ กล่าวถึงการนัดชุมนุมของเพจเยาวชนปลดแอกในวันพรุ่งนี้ และเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ได้ปลุกระดมม็อบวันที่ 10 สิงหาคมนี้ว่าทำไมต้อง 7 สิงหาและ 10 สิงหาค่ะ วันที่ 7 สิงหาคม 2508 เป็นวันที่กองกำลังของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยปะทะด้วยกำลังอาวุธปืนเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นครั้งแรก ที่บ้านนาบัว อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม เป็นข่าวใหญ่ของประเทศในเวลานั้น ดังนั้นการที่ในวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา ทางเพนกวินเนี่ยได้ปราศัยว่าเรามาทวงชื่อถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งเป็นของเจ้า ไม่ให้เป็นของเจ้าอีกต่อไป มันเป็นถนนของประชาชนของราษฎร จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแบบปากพาไป ในขณะที่กำลังปลุกระดมอยู่บนถนนวิภาวดี เพราะในปีพ.ศ. 2520 พระองค์เจ้าวิภาวดีทรงถูกยิง ขณะเสด็จไปรับตำรวจตระเวนชายแดน ที่บาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิด ที่ตำบลบ้านซ่อง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้ก่อการร้ายได้ระดมยิงมาที่เฮลิคอปเตอร์ที่ประทับ การที่เพนกวินกล่าวเช่นนั้น เท่ากับให้ความชอบธรรมกับผู้ก่อการร้าย และนัดชุมนุมบุกวังในวันเสาร์ที่ 7 สิงหาค่ะ ทำไมต้องบุกวังและมีนัด 10 สิงหา 2564 เพราะย้อนกลับไปฝรั่งเศสในปีค.ศ. 1792 การก่อการปฏิวัติโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ หรืออีกนัยยะหนึ่งคือ ฉีกรัฐธรรมนูญค.ศ.
1791 เกิดขึ้นในวันที่ 10 สิงหาคม กลุ่มปฏิวัติได้จัดตั้งรัฐบาลคณะปฏิวัติแห่งปารีสขึ้น และยื่นกำหนดเส้นตายให้สภานิติบัญญัติประกาศยุติสถานะความเป็นกษัตริย์ของพระเจ้าหลุยเป็นการชั่วคราว แต่เมื่อสภาไม่ปฏิบัติตาม กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบได้ใช้กำลังเข้าจู่โจมพระราชวัง และได้เกิดการจลาจลขึ้น พระเจ้าหลุยและพระราชินีทรงเสด็จไปยังสภาเพื่อความปลอดภัย สภาไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากต้องทำตามความต้องการของคณะปฏิวัติ ออกประกาศยุติสถานะของพระเจ้าหลุย และต่อมาสภาก็ได้ตกอยู่ในสภาพที่หมดอำนาจใดๆ และรัฐบาลคณะปฏิวัติได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสภาแห่งชาติ ที่จะทำการพิพากษาพระเจ้าหลุย และวันที่ 10 สิงหาคม คศ 1792 ถือเป็นการปฏิวัติของฝรั่งเศสครั้งที่ 2 ต่อจากการปฏิวัติ 14 กรกฎาคม คศ 1789 และเป็นการสิ้นสุดสถาบันพระมหากษัตริย์ฝรั่งเศสครั้งที่ 1 ก่อนหน้านี้ในวันที่ 14 กรกฎาคม พศ 2564 รองศาสตราจารย์ ดร.ปิยบุตรแสงกนกกุล ได้บรรยายพิเศษ ตลาดวิชาอนาคตใหม่ในหัวข้อ บทบาทของสมาชิกสภาแห่งชาติในการกรุยทางปฏิวัติ 1789 พูดถึงความสำคัญของสมาชิกสภาในการเป็นจุดชี้ขาดของการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่หรือการปฏิวัติ และกล่าวถึงการที่ประชาชนบุกพระราชวังตุยเลนี อันนำมาซึ่งการปฏิวัติฝรั่งเศสครั้งที่ 2 และการสิ้นสุดของสถาบันกษัตริย์ฝรั่งเศสครั้งแรก โดยอาจารย์ปิยบุตรนะคะก็ได้บรรยายจากฝรั่งเศส เพราะเดินทางไปเยี่ยมครอบครัว ทำไมต้องไปช่วงนี้ และทำไมจึงเกิดการวางแผนบุกวัง ช่วงที่เขาไม่อยู่ในประเทศไทย เลนินผู้นำปฏิวัติรัสเซีย เลนินเป็นนักกฎหมาย แต่แทนที่จะประกอบอาชีพทางกฎหมาย กลับมีส่วนร่วมในความพยายามของโฆษณาชวนเชื่อเพื่อการปฏิวัติ ต่อมาเขาได้ย้ายไปอยู่ที่ฟินแลนด์ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย เขาได้ท่องเที่ยวไปในยุโรปต่อ และร่วมในการประชุมและกิจกรรมของพวกสังคมนิยมในหลาย ๆ แห่ง และต่อมาก็ได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในปารีส ร่วมกับสมาชิกบอลเชวิกคนอื่น ๆ ที่ถูกเนรเทศมา และหลังจากที่ซาร์นิโคลัสที่ 2 ถูกโค่นล้ม เลนินจึงเดินทางจากสวิตเซอร์แลนด์กลับไปรัสเซีย และมีบทบาทสำคัญในขบวนการบอลเชวิก อายะตุลฮอโคไมนีแห่งอิหร่าน ผู้นำการปฏิวัติที่นำไปสู่การล้มล้างพระเจ้าชาโมฮัมหมัด เรซาปาลาวี ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 1978 ตอนที่เกิดความวุ่นวายก่อนการปฏิวัติ อายาตอเลาะลูฮอลเลาะโคไมนี ถูกควบคุมตัวอย่างใกล้ชิด ในฐานะผู้ลี้ภัยในเมืองนาจาฟ ซึ่งเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมชีอะห์ในอิรัก และในเวลาต่อมาพระเจ้าชาโมฮัมหมัดเรซาปาลาวี ได้ทรงขอให้ซัดดัมฮุสเซน ผู้นำอิรักในขณะนั้นขับไล่เขาออกจากประเทศ นั่นเป็นการตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงของอายาตอลเลาะโคไมนี บินไปฝรั่งเศส และมีอิสระที่จะสื่อสารกับคนทั้งโลก ด้วยความเด็ดขาด และปฏิเสธที่จะประนีประนอม เขาได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ การเดินทางออกจากประเทศในเดือนมกราคม 1979 ของพระเจ้าซาร์เปิดทางให้ยาตอลอโคไมนีเดินทางกลับประเทศ เพื่อโค่นล้มสถาบันกษัตริย์อายาตอลอโคไมนีใช้โอกาสนั้นบินกลับไปที่อิหร่าน ในขณะที่กำลังบินกลับนั้น เจ้าหน้าที่คนหนึ่งของโคไมนีประกาศว่ากองทัพอากาศอิหร่านซึ่งยังจงรักภักดีต่อพระเจ้าซาร์อยู่ วางแผนจะโจมตีเครื่องบินทันทีที่เข้าสู่เขตน่านฟ้าอิหร่าน หลังจากบินวนอยู่เหนือสนามบินอยู่นาน ขณะเจรจากับเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินดำเนินไป เครื่องบินก็ได้ลงจอดในที่สุด มีผู้ประเมินว่าจำนวนคนที่มาต้อนรับโคไมนีในวันนั้น อาจจะมีจำนวนมากที่สุดเท่าที่เคยมีในประวัติศาสตร์ จากนั้นก็มีการจัดตั้งสาธารณรัฐอิสลามในอิหร่าน และการต่อต้านความคิดเสรีของชาติตะวันตกก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้น การวางแผนทั้งหมดเกิดขึ้นณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในฝรั่งเศส ผมเชื่อว่าทุกคนคงประเมินเรื่องราวที่กำลังเกิด หรือจะเกิดขึ้นในบ้านเราได้อย่างแน่นอน เพียงตัวละครที่จะกลับแบบเลนินหรือโคไมนีมีมากกว่าหนึ่ง ในขณะเดียวกันนายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า ที่ขณะนี้นะคะก็อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส ได้โพสต์ข้อความตอบโต้ไปถึงอาจารย์ชัยยันโดยระบุข้อความว่า สุดยอดแห่งการเชื่อมโยงคิดเป็นตุเป็นตะของชัยยันชัยพร ผมมีภรรยาเป็นคนฝรั่งเศส คบกันมาเกือบ10 ปี แต่งงานครบรอบ 5 ปีวันนี้พอดี ภรรยาผมเดินทางรับทุนหลังปริญญาเอกไปหลายแห่งตั้งแต่เยอรมนี สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ และเพิ่งได้รับตำแหน่งอาจารย์ที่ปารีส จึงเดินทางกลับไปตั้งถิ่นฐานถาวรที่บ้านเกิด ช่วงหลังๆผมเองแทบไม่ได้เจอภรรยา ปีหนึ่ง2 ครั้ง เต็มที่ 3 ครั้ง ยิ่งพอเกิดวิกฤตโควิด-19 ขึ้นมา ยิ่งเดินทางลำบาก จนฝรั่งเศสเพิ่งปลดล็อก หากมีเหตุผลทางครอบครัว ผมจึงมีโอกาสเดินทางมาช่วงนี้ ในช่วงปกติผมก็มาฝรั่งเศสเป็นประจำปีละ 1-2 ครั้ง โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อน มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม ส่วนเรื่องเขียนงานเกี่ยวกับปฏิวัติฝรั่งเศส เรื่องปฏิวัติที่ต่างๆทั่วโลก เรื่องรัฐธรรมนูญ เรื่องประเทศฝรั่งเศส ผมก็เขียนประจำ โพสต์ลงเพจส่วนตัวบ่อยมาก เมื่อก่อนก็มีคอลัมน์ในมติชนสุดสัปดาห์ด้วย พอมาเป็นนักการเมืองก็ยังเขียนเล่าลงเพจสาธารณะอยู่ ก็เลยไม่ทราบว่าคนแบบอาจารย์ชัยยันและพวกจะอะไรกันนักหนากับผม ถ้าจะพูดภาษาบ้านๆที่ทนความรำคาญไม่ไหวคงพูดว่า พวกมึงเป็นอะไรกับกูนักหนา แค่เดินทางมาฝรั่งเศสมาเจอเมียแค่เนี้ย อย่าอ่อนไหวกันนักเลย โตเป็นผู้ใหญ่ทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่บ้าง ให้เยาวชนคนรุ่นหลังเขาเคารพกันบ้าง ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างอาจารย์ชัยยันกับนักวิชาการอีกฝ่าย ผมเองยังคิดเสมอว่าผมน่าจะเป็นคนที่สนทนาแลกเปลี่ยนกับอาจารย์ได้ สัมภาษณ์สื่อที่มักคุ้นกับอาจารย์เมื่อหลายเดือนก่อน ผมยังถามไทยถึงและยังบอกว่า พร้อมจัดวงพูดคุยกันกับแกเรื่องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ไม่นึกว่าอาจารย์ชัยยันจะไปไกลขนาดนี้ ผูกโยงเรื่องเป็นตุเป็นตะ อ่านแล้วคิดว่าดาวสยามยานเกราะกลับมาเกิดใหม่ ไม่รู้ว่ามีวัตถุประสงค์อะไร คุณธรรมน้ำมิตรในหมู่นักวิชาการ ไม่ต้องมีกันอีกแล้วหรือ ถึงขั้นต้องกุเรื่องทำลายผม ปลุกระดมความเกลียดชังต่อผม บ้ากันขนาดนี้คงเคารพนับถือกันต่อไปไม่ไหว ทางออกจริงๆ แต่กลับไม่พิจารณา ไม่สนทนา สาดน้ำมันเข้าใส่ให้ไฟมันแรงกว่าเดิม ก็ทำกันแบบนี้แหละ ถึงหาทางลงกันไม่ได้เสียที ถ้าผมใช้แท็กติกแบบชัยยันและพวกบ้าง ก็คงต้องบอกว่า หากสถานการณ์ในประเทศไทยลื่นไถลไปไกลจนไม่มีใครคาดคิด และไม่มีใครควบคุมได้ ก็เพราะคนแบบอาจารย์ชัยยันนั่นเอง
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ